หมอพัทธ์ดูดวงสวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาดูดวงชาวราศีพฤษภกันนะคะ ในรอบเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะ การงานการเงินความรักนะคะ สำหรับราศีพฤษภ หมอพัทจะเปิดด้วยไพ่นาคราชเนาะ ในศาสตร์ของไพ่นาคราชนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบ เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ ก่อนที่จะไปเปิดไพ่ดูดวงกันเนาะ หมอพัทฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องหมอพัทธ์ดูดวงไว้นะคะ หมอพัทจะมีอัปเดตเข้ามาให้ทุกท่านได้ตรวจเช็คดวงชะตากันอยู่เรื่อยๆนะคะ เรามาเริ่มที่เรื่องของการงานกันก่อนเลยนะ การงานของชาวราศีพฤษภนะคะ จะเป็นไพ่นาคปรับพยศค่ะ ไพ่นาคมณีเนาะ แล้วก็ไพ่นาคแห่งแห่งความสมบูรณ์ไพ่สามใบนี้นะคะ ปิดจบด้วยความสมหวังเนาะ ประมาณนี้นะคะ ในเดือนสิงหา อาจจะมีปัญหาอุปสรรคการงานเข้ามามากมาย ให้คุณได้ต้องแก้ไขปัญหานะคะ ระวังเรื่องของอารมณ์ อย่าใช้อารมณ์ในการทำงานมากจนเกินไป อาจจะเกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้เหมือนกัน หรือว่าใครที่อยากจะขยายธุรกิจ หรือว่าลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่ ช่วงนี้อย่าเพิ่งให้หยุดไว้ก่อนนะคะ ช่วงแรกๆเนาะ ให้อดทนรอสักระยะหนึ่งนะคะ ถึงแม้คุณจะรู้สึกเบื่อหน่ายไม่อยากทำก็แล้วแต่ หรือว่า รู้สึกเบื่อหน่ายไม่อยากทำงาน อยากจะลาออกจากงาน ไม่อยากทำอะไรเลยช่วงนี้ ขอให้อดทนนะคะ ขอให้อดทนสักอาทิตย์สองอาทิตย์ แล้วทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น มีงานมีอะไรเข้ามาให้คุณได้เลือกได้ทำมากมายนะคะ ช่วงหลังนะคะ ช่วงสองอาทิตย์หลังของเดือน สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หรือว่าสมัครงานไว้นะคะ ก็จะได้อย่างที่คิดอย่างที่หวังเหมือนกันนะ แล้วก็ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนรักใคร่เอ็นดูดีนะคะ การเซ็นสัญญาเอกสารต่างๆ ก็จะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ เป็นที่พอใจเลยทีเดียว การขยายธุรกิจ หรือว่าการลงทุนต่างๆ ก็สามารถทำได้ในช่วง สองสัปดาห์หลังของเดือนสิงหานะคะ ต่อมาการเงินของชาวราศีพฤษภนะคะ จะเป็นไพ่นาคไคพิษค่ะ นาคสะดุ้งเนาะนะคะ แล้วก็นาคกวนเกษียรสมุทรค่ะ ไพ่สามใบนี้บอกคุณว่าในช่วงที่ผ่านมาคุณก็จะเจอปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ ลูกน้องบริวารนะคะ มีคนมาขอความช่วยเหลือมากจนจนจนเกินไปนะคะ จนทำให้คุณมีปัญหาทางเรื่องการเงินเนาะ เพราะความใจดีของเรานั่นเองนะ ก็เลยทำให้การเงินค่อนข้างติดขัดมีปัญหานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาเรียกว่าอะไรงานเงินนะคะ ก็เข้ามามากเช่นกันเนาะ ซึ่งเงินก็จะมาจากน้ำพักน้ำแรงที่เราได้ลงทุนลงแรงทำไว้ ความก้าวหน้าความประสบความสำเร็จก็จะมีจะเกิดขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันค่าใช้จ่ายก็มาเป็นเงาตามตัวเช่นกันนะคะ สำหรับช่วงนี้วางแผนการใช้จ่ายดีๆนะ ในเรื่องของการเงินนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเรื่องของการเงินก็ยังต้องอยู่กับลูกน้องบริวารอยู่ดีนะคะ ต้องใช้จ่ายสำหรับเลี้ยงดูลูกน้องบริวารไปเรื่อยๆเหมือนกันเนาะสำหรับช่วงนี้นะคะ วางแผนการเงินให้ดีนะ แล้วก็ถ้ามีเวลานะคะ ไปทำบุญชำระหนี้สงฆ์หรือว่าไปถวายเทียนพรรษาก็ได้นะคะ อะไรที่ให้แสงสว่างนำทางชีวิตเราในเรื่องของการเงินนะ ให้ทำได้เลยนะคะ ความรักของชาวราศีพฤษภนะคะ จับด้วยไพ่นาคจำแลงเป็นคางคกเนาะ นาคสหายนะคะ แล้วก็นาคบันดาลน้ำเนาะนะคะ สำหรับไพ่สามใบนี้บอกคุณว่าในช่วงของสิงหานี้ คุณจะมีคนเข้ามารักมาชอบ มาสนใจคุณเป็นพิเศษนะคะ สำหรับช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่า หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือเป็นเพื่อนเก่าที่เคยคบหากันมานะคะ ก็จะได้เข้ามาพูดคุยสานสัมพันธ์กัน แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆในอนาคตนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้ก็อยู่กันแบบใช้ชีวิตคู่แบบเพื่อนแบบคนเข้าใจกันและกันนะคะ ชีวิตคู่ก็จะอยู่ได้ยืดยาวและมีความสุขค่ะ สุขภาพของชาวราศีพฤษภนะคะ จับด้วยไพ่นาควินิจฉัยค่ะ ไพ่นาคถวายดวงแก้วเนาะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ช่วงเดือนสิงหานี้ก็ให้ระวังเรื่องของระบบอวัยวะสืบพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะของหญิงหรือชายเหมือนกันนะคะ แล้วก็เรื่องของระบบทางเดินอาหาร เลือกรับประทานอาหารที่ดีที่สะอาดถูกสุขลักษณะนะคะ จะได้ไม่มีผลกับเรื่องของระบบทางเดินอาหารเนาะ แล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีเล็กๆน้อยๆ ไม่ ไม่ได้ถึงอันตรายมากมายอะไรนะคะ ในช่วงของเดือนสิงหานี้สุขภาพนอกจากที่กล่าวแล้วก็อย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาน่าเป็นห่วงอะไรเลยค่ะ